ยากูซ่า กลุ่มอาชญากรรมที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าโกกุโดนั้น เป็นสมาชิกของกลุ่มอาชญากรรมที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณคำว่ายากูซ่านั้นเดิมทีมาจากการเล่นไพ่ของญี่ปุ่น โออิโชคาบุ หรือเล่นกับไพ่ดอกไม้ฮานาฟูดะ หรือไพ่คาบูฟูดะคล้ายคลึงกับไพ่บาคาร่า พวกยากูซ่าเลือกใช้ชื่อนี้เพราะว่าคนที่ถือไพ่ยากูซ่า แปดเก้าสาม ในมือนั้น ต้องการทักษะมากที่สุด และเป็นผู้ที่มีโชคน้อยที่สุดเพื่อที่จะชนะ ดังนั้นผู้ที่ชำนาญเท่านั้นที่จะสามารถแก้เกมเพื่อให้ชนะสำหรับการสักร่างกายหรืออิเรซุมิก็สักไว้เปลือยโชว์ขณะเล่นพนัน เป็นสัญลักษณ์ประกาศศักดา รวมทั้งการบั่นปลายนิ้วก้อยมือซ้ายแทนความสำนึกผิดอย่างสูง นิ้วก้อยซ้ายสำคัญมากในการจับถือถ้วยลูกเต๋าเล่นพนัน หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ยากุซ่ารับอิทธิพลวัฒนธรรมอเมริกัน โดยเฉพาะกลุ่มอันธพาลอันคาโปน ตั้งแต่การแต่งกาย ยานพาหนะที่เป็นรถยนต์สีดำคันใหญ่ บางส่วนเข้าเป็นกลไกใต้ดินให้ ซี ไอ เอ และกลุ่มการเมืองอนุรักษ์นิยมต่อต้านคอมมิวนิสต์และกำจัดปฏิปักษ์ทางการเมือง ครอบคลุมทั้งฟอกเงิน ปั่นหุ้นปล่อยเงินกู้ค้ามนุษย์ ยาเสพติด รีดไถและฮัดฮั้วประมูล ปัจจุบันทางการญี่ปุ่นได้ขึ้นบัญชีดำยากุซ่าได้ทั้งหมด สาม กลุ่มใหญ่ๆในประเทศได้แก่ หนึ่ง ยามางูจิงูมีสมาชิก หกหมื่น คน สอง ซูมิโยชิไคมีสมาชิก หกพัน คน สาม อีนางางาวะไคมีสมาชิก สี่พัน คน นอกจากนี้แล้วจะเป็นกลุ่มย่อยๆ มีสมาชิกในจำนวนหลักร้อยและเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ช่อง Hot Clip เก้าเก้า ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ